การจับคนจีนมาเรียกค่าไถ่ที่จังหวัดชลบุรีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกลายเป็นเรื่องโอละพ่อค่ะไม่เพียงแค่คนจีนที่จับคนจีนมาเรียกค่าไถ่นะคะคุณมะลิ แซ่ฉิ่นติดตามเรื่องนี้ต่อไปเจอข้อมูลว่าผู้เสียหายเป็นแก๊งฉ้อโกงที่พยายามจ้างอุ้มบุญในประเทศไทยเพื่อให้ได้มาซึ่งสัญชาติและการอยู่ต่อติดตามเรื่องนี้ในคอลัมน์หมายเลข 7 ค่ะ
บัตรคนไร้สัญชาติสีชมพูมีเลข 13 หลักออกณสำนักงานเขตแห่งหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยมีอายุยาวนานถึง 10 ปีเป็นหนึ่งในหลักฐานชิ้นสำคัญที่ตำรวจได้มาจากผู้เสียหายชาวจีนซึ่งถูกคนจีนด้วยกันอุ้มไปกักขังเรียกค่าไถ่ในพื้นที่หนองปรือจังหวัดชลบุรีเมื่อห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมาและเป็นที่มาของการตรวจพบขบวนการอุ้มบุญโดยอาศัยสิทธิการขอวีซ่าเข้ามาแบบนอนโอซึ่งคือการได้รับอนุญาตให้อยู่ถึง 1 ปีผิดกับวีซ่าทั่วไปที่มีอายุ 1-3 เดือน ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรีให้ข้อมูลว่าการขยายผลตรวจสอบในครั้งนี้เนื่องจากพบความผิดปกติหลายอย่างโดยเฉพาะวันตรวจค้นที่พักอาศัยซึ่งพบว่ามีเด็กอายุ 3 ขวบสัญชาติไทยอยู่ด้วยและชายชาวจีนอ้างว่าเป็นลูกของตนเองที่เกิดขึ้นกับหญิงไทยซึ่งเลิกลากันไปแล้ว
เราก็มีพิรุธสงสัยว่าเราเห็นทางกายภาพของเด็กนะฮะร่างกายทางกายภาพกับอายุทางทะเบียนราษฎร์เนี่ยไม่ตรงกันนะครับเราก็ไปทำการตรวจสอบนะครับก็พบว่าตอนแจ้งเกิดเนี่ยมีเพียงแม่คนเดียวนะครับ ไปแจ้งเกิดในสูติบัตรนะครับต่อมามีการนำ หลักฐานการตรวจ DNA จากโรงพยาบาลมาประกอบการขอเพิ่มชื่อพ่อซึ่งเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามา ในข้อมูลในสูติบัตรและข้อมูลทะเบียนราษฎร์
ขณะที่ล่าสุดผลการตรวจ DNA กลับพบว่าเด็กชาย 3 ขวบที่ถือสัญชาติไทยรายนี้มี DNA ที่ตรงกับหญิงชาวจีนอีกด้วยหลังจากนี้ต้องเร่งขยายผลเรื่องราวเด็กชาย 3 ขวบซึ่งอาจมีความเป็นไปได้ว่าถูกนำมาสวมเป็นบุตรคนไทยเพื่อให้ได้สิทธิ์การเป็นคนไทย
พิสูจน์ทราบยืนยันแล้วว่าเด็กคนนี้นะครับไม่ได้เกิดจากแม่ซึ่งเป็นคนไทยนะครับแต่เป็นพ่อแม่จีนนะครับซึ่งเป็นผู้เสียหายในคดีอุ้มเนี่ยนะครับแล้วก็ลักลอบนำเด็กคนนี้นะครับเดินทางหลบหนีเข้ามาในประเทศไทยนะครับแล้วต่อมาก็มาสวมการแจ้งเกิดให้เป็นเด็กเกิดจากแม่คนไทยซึ่งประเด็นตรงนี้นะครับมันน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าคราวนี้พ่อเป็นคนต่างด้าวถ้าหากแม่เป็นคนไทยเนี่ยคนต่างด้าวสามารถที่จะขอวีซ่าที่อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวระยะเวลา1ปีนะครับเพื่อดูแลบุตรและที่สำคัญนะครับเมื่อบุตรของเขาเนี่ยอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์เนี่ยนะครับก็จะถือว่าเป็นคนไทยจะสามารถเป็นเจ้าของกิจการถือครองทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินทุกอย่างนะครับในประเทศไทยได้อย่างเช่นเดียวกับคนไทยซึ่งตรงนี้ถ้าพ่อแม่ของเขานะครับเป็นคนต่างด้าวที่ เข้ามาหรือทำธุรกิจผิดกฎหมายนะครับไม่ว่าจะธุรกิจทุนจีนสีเทาสีดำอะไรก็ตามเขาสามารถเอาทรัพย์สินที่เขากระทำความผิดมานะครับ ซุกซ่อนไว้นะครับฟอกผ่านลูกนะครับให้ถือครองเป็นคนไทยไปเลยซึ่งตรงนี้น่ากลัวมากนะครับเรากำลังทำการสืบสวนนะครับ
เรื่องราวเกี่ยวกับขบวนการอุ้มบุญในประเทศไทยได้เคยมีการจับกุมมาแล้วล็อตใหญ่ซึ่งจากการข่าวชี้ชัดว่าการอุ้มบุญเป็นที่นิยมมากในหมู่คนจีนที่อยากย้ายฐานมาอยู่อาศัยในประเทศไทยโดยมีการจ้างวานให้อุ้มบุญครั้งละ3 ล้านบาทแต่แม่ของเด็กซึ่งเป็นคนไทยจะได้เพียง 500,000 บาท
กรณีดังกล่าวเนี่ย เป็นการว่าจ้างอุ้มบุญนะฮะเพราะอะไรครับเพราะว่า ผู้เสียหายที่เป็นคนจีน ฝั่งผู้ชายมีลูกเป็นคนไทย นะซึ่งผลการตรวจ DNA พ่อลูกตรงกัน นะจากโรงพยาบาลที่มีชื่อในกรุงเทพนะ แล้วแถมหนำซ้ำนะครับนะเจ้าตัวเนี่ยยังได้บัตรสีชมพูนะจากเขต บางรักนะครับ นะเพราะฉะนั้นส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไล่ทั้งหมดนะว่าเจ้าที่รัฐใครบ้างที่ร่วมกระทำความผิด นะใครบ้างที่ตรวจ DNA เป็นไปไม่ได้ที่ตรวจ DNA แล้วจะตรงกันนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า พ่อเป็นคนจีนเนี่ยไม่มีสถานะอะไรในเมืองไทยมีสถานะคือหลบหนีเข้าเมือง
อย่างไรก็ตามเรื่องราวขบวนการอุ้มบุญยังเป็นสิ่งที่ต้องค้นหาความจริงกันต่อไปและต้องขยายผลติดตามตรวจสอบว่าการสวมบัตรประชาชนหรือการทำวีซ่าปลอมที่กำลังนิยมมากในหมู่คนจีนโดยมีคนไทยเป็นผู้ประสานงานกับหน่วยงานรัฐเพื่อออกบัตรแบบผิดกฎหมายให้จะมีความเชื่อมโยงกันด้วยหรือไม่และขบวนการเหล่านี้เติบโตมากมายขนาดไหนในย่านใดมากที่สุดที่สำคัญคือขบวนการเหล่านี้คงเบ่งบานไม่ได้ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่ให้ความร่วมมือ นี่จึงเป็นอีกหนึ่งความท้าทายกฎหมายไทยและการบังคับใช้กฎหมายซึ่งถูกตั้งคำถามว่าเงินง้างได้ทุกอย่างแม้กระทั่งกฎหมายจริงหรือไม่ คอลัมน์หมายเลข 7 สวัสดีค่ะ